สลามอะลัยกุม ไปจ้า มื้อนี้มุฮัรรอมมื้อสุดท้าย สวัสดีภาษาสกลนครเด้อจ้าเด้อ ใช้ภาษาทางสกลนครจ้า สาวสกลอยู่บาห์เรน เมืองโซนอาหรับจ้ะ มื้อนี้มื้อแห่อันมุฮัรรอมมื้อสุดท้ายจ้า วันที่ 10 เทศกาลแห่ คือกันกับแห่อันพระเวสบ้านเฮาหั่นแหละจ้ะ เป็นการแห่ แห่โศก แห่ระลึกถึงผู้นำศาสนามุสลิม ภาษาอิสลามหั้นนะจ๊ะ เขาเจ้าก็มีอันน้ำ มีผลไม้แจกจ้ะ ตามมันหน้าบ้านเขาเจ้า เขาเจ้าจัดโต๊ะขึ้นก็เฮ็ดคือโรงทานนี่แหละจ้ะ ข้อยก็ได้หม่องจอดรถไกลเติบ ขนาดนี้ยังบ่ได้เริ่มได้จ้ะนี่ หม่องจอดรถหั้นบ่มีแล้ว รถมามื้อนี้เห็นหอยเป็นหมื่นคันจ้ะ จอดอยู่บ้านกับจอดอยู่อันหม่องขี่มานี่ ความไกลหั้นยันท่อกัน ทางที่ดีข้อยก็ว่าน่าสิจอดอยู่เฮือนเนาะว่า จั่งบ่ได้ขี่ออกมาว่า ไปจ้ะ ไปชมบรรยากาศ เขาเจ้าแห่มุฮัรรอมนำกัน แห่อาซาเขาฮ้องนะจ๊ะ เฮดา เฮดา หั้นนะ ไปชม มียูทูบนี่ก็ดีคือกันเนาะ จะได้ถ่ายอันกิจกรรมศาสนาอันมุสลิมปันอันต่างอันแดนผู้คนที่เขามาเป็นเพื่อนกับเราได้เบิ่ง ได้เห็น ได้เห็นบ้านเมืองของเขาเจ้า เมืองอันแขก เมืองอันชาวมุสลิม มันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ ตอนนี้อัน June July บ่ เออ July เนาะ วันที่ 7 บ่มื้อนี้ last มื้อนี้ มุฮัรรอมวันที่ 7 มื้อสุดท้าย อันแห่มา 10 มื้อแล้วจ้ะ มื้อนี้มื้อสุดท้าย มันจะเป็นมื้อที่ยิ่งใหญ่ เขาเจ้าก็ใส่ชุดดำคลุมมาได้จ้ะ ผู้หญิงเขาเจ้าก็ใส่ชุดคลุมดำให้ลูกสีดำคือกันจ้ะ มื้อนี้มันเป็นมื้อที่อันระลึกถึงผู้นำศาสนา ต้องใส่สีดำจ้ะ
ไปหมดเป็นทีมนะคะ
ทุกคนที่มานี่คือสีดำ ถ้าบ่อีหลีต้องใส่สีอันขาวมาจ้ะ แล้วก็ใส่แมสมานำ เอาวิวเฮือนซะก่อนดอกว่า สมัยแต่กี้เฮือนข่อยจ้ะหลังนี้ บัดนี้ได้ขาย ใส่สมัยแต่กี้ข่อยบ่ฮู้จักหยัง ข่อยมาแรกๆ ตั้งแต่ปี 2006 ข่อยนั่งเบิ่งอยู่เทิงอันห้องนอน เปิดหน้าต่างแง้มเบิ่ง บัดนี้เห็นสีดำพัดย้านได้บาดนี้ ผัวก็บ่ได้เว้าปันฟังว่ามันเป็นจั่งใดจั่งใดสมัยแต่กี้เนาะ ภาษาก็ยังบ่เก่ง เว้าก็สิบ่รู้เรื่องหั้นล่ะ มาทีแรกก็บ่ได้เว้าภาษาเก่งเลยจ้ะ มาฮอดจุดแล้วจ้ะนี่ ตอนนี้คนยังบ่หลายจ้ะ คนกำลังไหลมา เขาเจ้าก็แจกน้ำดื่ม ผลไม้ เป็นของว่าง อันกะบับ เนื้อกะบับ ไก่กะย่าง ควนกรุบกันจ้ะ พุ้นน่ะ บ่าวอันนี้เพิ่นก็ไปเอาบักแตงโมตอนบักใหญ่มากิน เพิ่นเห็นข้อยถ่าย เพิ่นก็หันหลังใส่ปั๊บโลด <laughs> ข้อยก็ยืนถ่าย บ่มีฮอดผู้หญิงเลยจ้ะ พู้นผู้หญิงอยู่พู้น เฮือนหลังสีเหลืองพู้น นั่งอยู่ขอบเฮือนพู้น น้ำเย็นเขาเจ้าก็เอาน้ำแข็งมาทุบใส่ มันสิเป็นอันโรงทานหั้นนะจ้ะ เขาเจ้าก็เป็นกลุ่มคือบ้านเฮาหั้นแหละจ้ะ โรงทาน รวมๆ กันมาก็ซื้อของบริจาคกันมา ใส่กันมาก็ซื้อของมาจัดเป็นบูธเป็นบูธ แล้วก็แจก ผู้ใดอยากได้หลายก็จัดเอา เตรียมถุงมา ผู้ใดบ่เอาหลายพอกินก็กินใส่ปากแล้วก็แล้ว บรรยากาศมุฮารามของชาวมุสลิมเดือนมุฮารามจ้ะ ตอนนี้เขาเจ้าก็จัดแห่กันช่วงอัน 5 โมงจ้ะ ตอนนี้ 4 โมงจ้ะ 4 โมง 15 4 โมง 20 ข้อยมาก่อน โชคดี ปกติมันเป็นหน้าร้อนจ้ะ เดือนนี้ ปีนี้มื้อนี้บ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อุณหภูมิ 36 องศา 37 องศา บ่ฮ้อน 34 องศาเนาะ ช่วงอันเขาเจ้าแห่หั้นเนาะ เบิ่งอุณหภูมิหั้น 34 องศา แต่ว่าตอนกลางเว็นก็ฮ้อนอยู่จักหน้อย เพราะว่ายังแดดอยู่ แดดก็บ่แฮง เพราะว่าอากาศท้องฟ้ามันจะมีเมฆมีเม็ดอันสลัวๆ บังแดด โอ้ย ได้ย้อนมีฝุ่นหน่อยๆ ที่บังให้มันนั่นบ่แดดจ้าหั้นล่ะจ้ะ เขาเจ้าก็พาลูกมาย่างเป็นคล้ายๆ กับแห่พาเหรดเนาะ มาถ่า พาลูกพาเต้าใส่เสื้อผ้าจัดแต่งใส่ชุด ถือถุงมาเอาของแจกของ เขาเจ้าอันเป็นโรงทานหั้นละ คันให้เว้าตามศาสนามุสลิมจ้ะ โอ้ยว่ะ มียูทูบนี่ก็ดีเด้ ได้ถ่าย ได้ลงคลิปปันหมู่เบิ่งจ้ะ ข้อยก็เลย มื้อนี้บ่ไปเป็นแม่ค้าขายของดอกว่า สิออกไปถ่ายยูทูบปันหมู่เบิ่งกิจกรรม นานๆ ทีมีว่ะ ออกมาแต่เฮือนแต่ 3 โมงครึ่งเลยพู้นแหล้ว สิได้เอาเก็บเอาทุกจุดทุกมุม ปันกันเบิ่งยาวๆ ว่ะ ผู้ใดอยากเบิ่งไลฟ์สดก็ไปเบิ่งอันนำเพจเด้อจ้ะ เพจแม่บ้านบาเรนจ้ะ มีเพจอยู่จ้ะ แม่บ้านบาเรนใส่คุมดำ ไปเบิ่งไลฟ์สดตัวนั้นก็ได้จ้ะ อ้าว ชมบรรยากาศไปด้วยกันเลย สดๆ บ่ปิดเสียงเลยจ้ะ เอาเสียงสถานการณ์ต่อหน้าไปเลย เด็กน้อยเด็กหนุ่มเขาเจ้าก็มีแต่ผู้ตาแพง เด็กน้อยเมืองแขก ขาวๆ ผัดอันตากลมๆ ผมหยิกหั้นนะ เด็กน้อยเขาเจ้า บัดนี้เขาเจ้าจับแต่งตัวเนาะ ใส่โส่งยีน ใส่ยีนดำแน่ ใส่โส่งเข้าไปโลดตาแพง โอ้ ผู้ดื้อก็ดื้อได้จ้ะ พู้นขึ้นไปอยู่เทิงหลังคาไฟฟ้า อันหม่องเขาเจ้าเก็บไฟฟ้า อันแท่งอันนี้ก็เป็นแท่งน้ำจ้ะ แท่งน้ำในหมู่บ้าน เขาเจ้าสิเอาน้ำทะเลกันขึ้นมาเป็นน้ำกิน ไว้ใช้ล้างถ้วยล้างชามหั้นนะจ้ะ คือแท้ มันเป็นส่ำบุญผะเหวดเขาเจ้าเนาะจ้ะ คือกันกับบ้านเฮาก็บุญผะเหวด บัดนี้เขาเจ้ามาแต่หมู่บ้านอื่นนำเด้อจ้ะ คือกันกับหมู่บ้านเฮานี่ บุญผะเหวดบ้านนี้กับหมู่บ้านอื่นก็มาแห่นำกันอยู่นี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้นี่อยู่ คิดว่าประมาณเกือบเป็นหมื่นคนพู้นเด้อจ้ะ คิดว่าคนมาหลาย หลายแฮงจ้ะ ในไลฟ์สดเดินไปหลายมุมจ้ะ ไปดูได้ในเพจแม่บ้านบาห์เรน อันนี้ก็ยืนอยู่มุมเดียว เพราะว่าเป็นไปถ่ายไลฟ์สดแล้วนะ มุมอื่นก็เลยบ่ได้เดินไป ผู้หญิงเขาเจ้าก็บ่ค่อยเดินนำจ้ะ เขาเจ้าย่างมาจุดที่เขาเจ้าอยู่แล้วเขาเจ้าก็อยู่เลย บ่กล้าจะย่างไป อยากอายแน่ คันปานนั้นใส่แมสปิดหน้ามาอยู่เลยจ้ะ บางเทื่อเขาเจ้าสิว่า เอ้า คือใส่แมส มันไม่เป็นโควิดบ่ แท้ๆ บ่อยากเปิดหน้านะจ้ะ เพราะว่าเฮาก็เป็นคนแขกเนาะ หน้าตาบ่แม่นหน้าแขกนะ แต่ก็มีคนพวกอินโด พวกฟิลิปปินส์ แต่พวกแม่บ้านเขาเจ้าก็มาเบิ่งจ้ะ ก็มีแต่คนไทยในนี่ก็ยันได้แฟนไทยก็บ่กี่คนเด้อ นับคนได้สักบ่ 3-4 คนมาเบิ่ง เพราะว่าเคยเห็นเขาเจ้าได้แฟนไทยยังมีก็มีในหมู่บ้าน บรรยากาศฮาลาวันสุดท้าย อยู่เมืองอันหลวงมานามา เขาเจ้าแห่ยามมื้อเช้าเบิดแล้วจ้ะ บัดนี้มาแห่สุดท้ายคืออยู่สนามบินหมู่บ้านข้อย อยู่ชานเมือง ห่างจากมานามาประมาณ 3 กิโลนี่แหละจ้ะ มานามามาบ้านข้อย อันนี้เขาเจ้าแห่สุดท้าย ไหลมาฮอดหมู่บ้านข้อยคือตอนแลง รอบแลงบ้านข้อยจะมีมัสยิดใหญ่ มีมาถ้ำใหญ่ ก็เลยขึ้นจุดสำคัญของพวกชีอะห์จ้ะ หมู่บ้านใหญ่ของพวกชีอะห์ เขาเจ้าก็เลยมีการแห่ มันเป็นการแย่งชิงศาสนา ซุนนีกับชีอะห์ อันซุนนีฆ่าชีอะห์ ผู้นำชีอะห์ แล้วก็ครอบครัวชีอะห์ อันนี้ก็เลยระลึกถึงมื้อนี้ มันเป็นมื้ออันวันครบรอบของเดือนมุฮัรรอม เขาเจ้าก็เลยแห่ แห่โศกเลยจ้ะ บ้านเฮาแห่พระเวสสิแห่ม่วน แห่เต้นรถแห่ บ้านนี้สิแห่โศก อันนี้ก็คนก็เริ่มหลายแล้วค่ะจ้ะ บัดนี้ใกล้สิฮอดเวลาแล้วเด้ เห็นบ่ สังเกตไปมาที่แรกๆ คนยังเบาบาง บาดนี้ผ่านไปอีก 30 นาที เริ่มตึงขึ้นมา คนก็ตึง คนก็หลาย ได้ย้อนหม่องจอดรถก็สะดวกหลายจุด เขาเจ้าก็จอด เขาเจ้าก็ย่างมา เลี้ยวไปทางใดก็มีแต่ผู้ใส่เสื้อสีดำย่างมาหากัน จุดคล้ายๆ กับจุดรวมคนไปบุญงานธาตุพนมไป คนก็หลาย ข้อยก็ไปผู้เดียวได้ยัง ข้อยก็บ่ย้านหลง เพราะว่าข้อยบ่ได้ห่วง ไปผู้เดียว คันไปหลายคนก็ยังว่าห่วง ย้านหลง คือกันกับไปงานธาตุแนวเฮามันย้านหลงกัน ได้ไปกับหมู่เนาะจ้ะ อันนี้ข้อยก็แหล่งข้อยเนาะ มีเฮือนหลังนี้เฮือนข้อยเลย ถ่ายแต่มุมนี้ล่ะ ยามลงมันจั่งได้เห็นเฮือนเจ้าของ สมัยเก่าเฮือนหลังเก่า เลยเอามุมนี้ละลงยูทูบ ก็เลยกันเลี้ยวไปอีก บัดนี้เต็ม เด็กน้อยขึ้นไปเทิงหลังคา แต่แม่นเขาดื้อเนาะวะ ไปนั่งอยู่ทางเทิงพุ้น โอ้ย เริ่มแล้วได้จ้ะ เอารับชมคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ จะเริ่มแล้ว เขาเจ้าเริ่มแจกน้ำให้คนแห่ บัดนี้เขาเจ้ากินอิ่มหนำสำราญแล้ว เขาเจ้าก็สิแห่แบบมีกำลังแหน่ ผู้ใดยังบ่กินก็กินของว่าง มีของว่างแจกจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็เลยอันกินซะก่อนจั่งแห่ อ้าว รอชมคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย Samita Bahrain จ้า มุฮัรรอม ศาสนาอิสลาม เทศกาลของชาวมุสลิมจ้า มีคลิปยาวๆ ให้ชมเลย อันนี้เป็น EP แรกของวันมุฮัรรอม มื้อวานนี่จะเป็นใหญ่แน่ รองจากมื้อนี้ มื้อนี้นี่เป็นมื้อสุดท้าย วันนี้คนก็เลยหลายแฮง เขาเจ้าแห่จน แล้วบางที่หั้นเริ่มแห่อยู่เมืองมะนามาหั้น ตั้งแต่ตี 1 ครึ่งเริ่มแห่จนเบิดคืนเลยจ้ะ แห่หั้น อันนี้มันชานเมืองจุดสนามบินนี่ หมู่บ้านข่อยนี่จ้ะ บ่โดนเท่าใด เขาเจ้าก็แห่แต่ยามแลง เขาเจ้าตั้งแต่วันเริ่มมื้อที่ 1 จนฮอดมื้อที่ 10 เขาเจ้าแห่นี่แล้ว เขาเจ้าก็ไปแห่อยู่เมืองหลวงมะนามาจ้ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกัน อันนี้จุดรวมคนก่อนจ้ะ เริ่มสิตั้งแล้ว ตั้งแห่แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า